โอ้ยเนาะ ยกขาขึ้นหน่อยนั่งกับพื้นเด้อค่ะขอโทษหน่อยเด้อ สวัสดีนะคะช่องธาดาพารวยนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็ได้ตัวเลขมาบอกน้องๆอีกนะคะ ส่งมาให้ทางไลน์อีกแล้ว ต้องจด ไลน์ลงมาค่ะเดี๋ยวนะคะดูก่อน ส่งมาให้ทางไลน์ งวดนี้นะคะงวดวันที่ มาที่ไลน์ก่อน ส่งมาให้นะคะงวดวันที่1จะจดให้นะคะ งวดที่1เนาะ1มิถุนา1มิถุนา67 7หวยนะ ลดมิไม่ล็อกแน่นะวิอะไรเนาะ งวดนี้3ตัว3ตัว325 325 325 425 2ตัว ชุด2ตัว25ก็ให้มานะคะ25 35 48ก็ให้มานะคะเพื่อนค่ะ75 47ก็ให้มาแล้วก็ต้องเขียนลงอย่างนี้นะคะน้องๆค่ะ งวดวันที่1มิถุนายนนะคะได้ตัวเลขมาแล้ว ก็ให้มาก็มาลงให้อย่างนี้นะคะ ได้ตัวเลขมามี3ตัวด้วยนะคะงวดนี้นะ นี่ก็ไปหาซื้อมาแล้วค่ะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ที่ไหนเนาะซื้อมาแล้วด้วยแหละ ชุด425หรืออะไรนี่แหละค่ะ425 น่าจะ425นั่นเอง ได้มาแล้วนี่นี้ก็ได้มาแล้วเนี่ยค่ะส่งมาในไลน์แล้วก็เอามาลงให้น้องๆนะคะ ส่งมาในไลน์ ส่งมาแล้วก็จดลงให้เดี๋ยวก็ได้ตัวเลขดีๆเขาจะส่งมาให้อย่างนี้ค่ะ เนาะ โอ้ยเนาะติดลิขสิทธิ์เปล่าเพลงเนี่ยดัง อยู่ในไลน์นะคะนี่อยู่ในไลน์ ก็ส่งมาให้ในไลน์นะคะ3 ตัว มี325นะคะ3 ตัว325เดี๋ยวค่อยดูพร้อมกันเนาะ เขาส่งมาให้ในไลน์นะคะเพื่อนค่ะ มันก็ได้มาก็มาลงให้น้องๆเอาไปเสี่ยงดวงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวดวันที่1 มิถุนายนนะคะซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะคะ3 ตัวมี325 425 2 ตัวก็25 35 48 75นะคะ น้องคะ48 75 47นะคะงวดวันที่1 มิถุนา 2567นะคะได้น้องๆดูเนาะ ค่ะ นะคะ325 425 25 35 48 47นะคะ48 47 75ด้วยค่ะน้องๆค่ะน้องๆเสี่ยงดวง ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเลยนะคะน้องๆ ก็ส่งมาให้เรื่อยเลยค่ะงวดที่แล้วก็เข้านะคะงวดนี้ก็ขอให้เข้าอีกนะคะ ค่ะดูน้องดูอีกรอบนะคะ3 2 5 4 2 3 2 5 4 2 5แล้วก็2 5 3 2 3 5 4 8 7 5 4 7นะคะงวดนี้ไม่รู้จะเข้าให้อีกเหมือนเดิมนะคะไม่รู้จะเข้าให้เหมือนงวดที่แล้วหรือเปล่านะคะเพื่อนคะงวดที่แล้วเข้าทั้งโต๊ดทั้ง2ตัวนะคะ งวดนี้เขาก็ให้มาอย่างนี้นะคะ325น้องๆก็ไปเสี่ยงดวงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลดูนะคะ งวดวันที่1มิถุนาพ่อเขาให้มาอย่างนี้เราก็เอามาลงให้อย่างนี้นะคะน้องๆดูอีกรอบค่ะ นะคะ นี่นะคะน้องๆคะ3 2 5จ้า เห็นนะคะน้องๆแคปในจอไว้นะคะ เสี่ยงดวงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวดวันที่1มิถุนามี23มี2 5 3 5 4 8 4 7 7 5นะคะ3ตัวก็เห็นแล้วนะคะแคปในจอไว้นะคะ ทางช่องก็มีแค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหน้าค่ะสวัสดีนะคะอย่าลืมเอาไปเสี่ยงดวงดูนะคะเผื่อมีโชค